จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ที่เกี่ยวกับด้านการเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน โดยน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งอยู่ที่ถนนเซาเทิร์นซีบอร์ด เจ็ดสิบหกทับสอง หมู่หก ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ สี่สิบ ไร่ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นลักษณะฐานการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นสามส่วน แปลงสาธิตการเรียนรู้ หนึ่งไร่พอเพียง พื้นที่ฐานการเรียนรู้และแปลงสาธิต พื้นที่แหล่งน้ำ โดยกิจกรรมหลักดังกล่าว จะมีกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน เพื่อสร้างความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรมตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แปลงสาธิต การเรียนรู้หนึ่งไร่พอเพียง ประกอบด้วย บ้านพักอาศัยขนาดเหมาะสมสำหรับอาศัยหนึ่งครอบครัว มีพื้นที่ใช้สอยสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตแบบไทยๆ กิจกรรมประกอบอาชีพเชิงผสมผสานเป็นกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน ฐานการเรียนรู้และแปลงสาธิต กิจกรรมที่แบ่งออกเป็นฐานการเรียนรู้ การปลูกพืชผัก การเลี้ยงสัตว์ การอนุรักษ์ดินและน้ำ ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ฐานการเรียนรู้การปลูกไม้ผลแบบผสมผสาน ฐานการเรียนรู้การปลูกสมุนไพร ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุม ฐานการเรียนรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้การขยายน้ำหมัก ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงเป็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกบ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลา ฐานการเรียนรู้การเผาถ่านและทำน้ำส้มควันไม้ ฐานการเรียนรู้การผสมเทียมโค โดยน้ำเชื้อของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาที่โด่งดังระดับประเทศ พื้นที่แหล่งน้ำ เป็นแหล่งเก็บน้ำต้นทุน ในการดำเนินกิจกรรมการเกษตรภายในศูนย์การเรียนรู้ นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยปลูกหญ้าแฝกตามร่องน้ำ และให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของหญ้าแฝก ที่มีความอัศจรรย์ของรากลึกได้ถึง สี่ เมตรเลยทีเดียว สำหรับกังหันชัยพัฒนาเป็นต้นแบบในการแก้มลพิษทางน้ำ การเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ จะช่วยให้จุลินทรีย์ย่อยสลายสิ่งสกปรกในน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสนับสนุนมาจาก มูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมทั้งรังพืชที่คอยปรับปรุงให้มีคุณภาพน้ำดีอีกด้วย กิจกรรมต่างๆในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย มุ่งเน้นความเรียบง่าย มีเหตุผล ทำอย่างมีระบบ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้ความรู้ด้านการเกษตร และเป็นแหล่งเผยแพร่โครงการพระราชดำริ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน บูรณาการความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในระดับพื้นที่จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน วิทยากรด้านการเกษตร ปราชญ์ชาวบ้าน เกษตรกร จึงมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นต้นแบบของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยใช้ประโยชน์จากวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และที่สำคัญได้อบรม แนะนำ ให้ความรู้แก่เยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย ได้ทราบถึงวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลและเหมาะสม จะก่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings King of Kings.